ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ครูนิวอยากจะนำเสนอเกมวรรณยุกต์ไทยนะครับ เรื่องนี้อยู่ในหลักภาษาไทยจริงๆมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3เลย แต่ว่า คำที่เอามาในวันนี้มาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ ลองไปเล่นกันดู ลิงก์เกมนี้เราสามารถที่จะกดเลือกคำที่เราอยากจะเล่นได้เอง หรือเราสามารถกดปุ่มด้านล่างนะครับ Random Spinner ก็ได้ ถ้ากดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะสุ่มให้กับเรานะครับ อย่างเช่นคำนี้คำว่า กะจ้อยร่อย กะจ้อยร่อย ที่แปลว่าเล็ก ต้องเติมวรรณยุกต์ตัวอะไรครับ กระจ้อยร่อย คำว่าจ้อยกับคำว่าร่อย ลองไปดูเฉลยกันนะครับ ถ้าใครตอบข้อนี้ถูกมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ 100 บาทครับ กระจ้อยร่อยเติมคำว่าจ้อย จอยจอยไม่โทจ้อย ส่วนคำว่าร่อย รอยรอยไม่เอกร่อยนะครับ จะเห็นว่าจ้อยกับร่อยอยู่ในระดับเสียงเดียวกันเลย ถ้าเราไล่บันไดเสียงดูนะครับ แต่ว่าที่จ้อยใส่ไม้โท เพราะว่าจอจานเป็นพยัญชนะอักษรกลาง แต่ว่าร่อยเนี่ย ที่ใส่ไม้เอกเนี่ยเพราะว่าเป็นพยัญชนะอักษรต่ำนะครับ เมื่อเราเล่นแล้วเราก็กดปุ่มตรงกลาง eliminate นะครับ คำนี้ก็จะหายไป ทีนี้เราก็กด back เข้าสู่หน้าจอหลัก แล้วก็กด random spinner เหมือนเดิมครับ คำนี้คำว่า notebook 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 เติมวรรณยุกต์อะไรครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ใครตอบถูกได้ 100 คะแนนอีกแล้วครับ โน้ต เติมไม้โทนะครับ ส่วน book เติมไม้ตรี โน้ตบุ๊กอยู่ในระดับเสียงเดียวกันเลย แต่ทำไมถึงเติมรูปวรรณยุกต์คนละรูป เพราะว่านอหนูเนี่ยเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำจะเติมได้แค่ไม้เอกกับไม้โทนะครับ แต่ว่าบอใบไม้เนี่ยเป็นอักษรกลาง มันจะเติมได้หมดเลย ตั้งแต่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะครับ โน้ตบุ๊ก ต่อไปครับ คำนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คำว่าใช่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือไม้อะไรครับ ไม้เอก แต่ว่าค่ะ ค่ะ คำนี้แม้แต่ผู้ใหญ่หลายๆคนก็ยังใช้ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมครับ ข้อนี้ใครตอบถูกจะได้รับคะแนน 50 คะแนนครับ ชอไอชัยไม้เอกใช่ ส่วนคออะคะไม้เอกค่ะนะครับ ข้อต่อไป เราสลับกันนิดนึงดีไหมครับ กดที่ปุ่มตรงกลางนะครับ Shuffle แล้วเราก็กด Random Spinner อีกครั้ง คำนี้คำว่างานมั่น งานมั่น งออานองาน เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเติมวรรณยุกต์อะไรใช่ไหมครับ แต่ว่ามั่นล่ะ มั่น พวกเราคิดว่าเติมรูปวรรณยุกต์อะไรครับ ข้อนี้ใครที่ตอบถูกจะได้ไป 20 คะแนนนะครับ หอมอะนอหมัน ไม้เอกมัน ไม้โทมั่นนะครับ ต่อไปเป็นคำสุดท้ายเลยครับเนี่ย เป็นรูปเก้าอี้ใช่ไหมครับ เก้าอี้ เก้าอี้เราน่าจะคุ้นตากับคำนี้ไม่น่าจะยากมาก คำว่าก้าวกับคำว่าอี้ เฉลย ได้ 5 คะแนนนะครับ ข้อนี้กอเอาเกา เกาไม่เอกเก่า เกาไม่โทเก้า ออีอี อีไม่เอกอี อีไม่โทอี้ เก้าอี้นะครับ ทั้งกอไก่และออ่างอยู่ในอักษรกลางนะครับ ต่อไป ไข่ไก่ ไข่ไก่ คำนี้ก็คุ้นตากันอย่างดี ตอบเลยไหมครับ ข้อนี้ใครตอบถูกได้ไป 5 คะแนนครับ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ไข่ไก่ จะเห็นว่าไข่ไก่ เสียงต่ำกันทั้งสองพยางค์เลยใช่ไหมครับ ขอไข่เนี่ยเป็นพยัญชนะอักษรสูง อักษรสูงใส่ไม้เอกแล้วเสียงต่ำลง กอไก่เป็นพยัญชนะอักษรกลางใส่ไม้เอกก็ต่ำลงเหมือนกันนะครับ ไข่ไก่ ต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรครับ แห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยว แห้ง เสียงจะสูงกว่าเนาะ เหี่ยว เหี่ยว เสียงต่ำลงนะครับ ข้อนี้ใครตอบถูกได้ไป 10 คะแนนครับ หอแองอแหง ไม่เอกแหง ไม่โทแห้ง หอเอียวอเหียว ไม่เอกเหี่ยวนะครับ หอหีบเป็นพยัญชนะอักษรสูง สังเกตนะครับ เมื่อกี้อักษรต่ำกับอักษรกลางใส่ไม้เอกแล้วเสียงต่ำลงใช่ไหมครับ แต่ว่าคำว่าเหี่ยว หอหีบเป็นพยัญชนะอักษรสูง พอใส่ไม้เอกเข้าไปนะครับ หอเอียวอเหียว ไม้เอก เหี่ยว เหี่ยว เพราะว่ามันเป็นอักษรสูงไงครับ เสียงมันสูงอยู่แล้ว พอใส่วรรณยุกต์เอกเป็นวรรณยุกต์แรกเสียงมันก็เลยต้องต่ำลงมา เพราะมันสูงขึ้นกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ คำนี้ดอกฝ้าย ดอกฝ้าย คำว่าดอกเราคุ้นตาอยู่แล้วไม่ต้องเติมรูปวรรณยุกต์อะไร แต่คำว่าฝ้ายล่ะครับ พวกเราคิดว่าเติมวรรณยุกต์อะไรครับ ใครตอบถูกข้อนี้ได้ไป1คะแนนนะครับ ฝออายอฝาย ฝายไม่เอกฝ่าย ฝายไม่โทฝ้ายนะครับ เหลืออีกหลายคำมากเลยครับ ไปกันอย่างรวดเร็ว โอดโอย โอดโอย คำนี้เติมรูปวรรณยุกต์อะไรครับ ใครตอบถูกข้อนี้ได้ไป ต้องให้คะแนนเพื่อนๆครับ ต้องเลือกว่าเราจะให้คะแนนเพื่อนคนไหน1คนนะครับ1คะแนน คำนี้แปลกมากครับ โอดโอย ครูนิวเอามาหลอกนะ คำนี้ไม่ต้องเติมรูปวรรณยุกต์อะไรเลยครับ อโอดอโอด อโอยอโอย นะครับ เรียบร้อย สลับอีกทีนึง ไปต่อครับ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะ นออ่านนะ อยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องใส่วรรณยุกต์อะไร ส่วนจ๊ะล่ะครับ จอจาน จอจานเป็นพยัญชนะอักษรกลางใช่ไหม รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันใช่ไหมครับ จ๊ะ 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 ระดับเสียงที่4คือไม้ ตรี ใช่ครับ 20 คะแนนนะครับ คำนี้ ต่อไปครับ ซาบซึ้ง ซาบซึ้ง ซออาบอซาบ ซาบแล้วไม่ต้องเติมอะไรใช่ไหมครับ แต่ซึ้งล่ะ ซออึงอซึง เฉลยข้อนี้กี่คะแนนครับ โอ้ 50 คะแนนเลยนะ ซออึงอซึง ซึงไม่เอกซึ่ง ซึงไม่โทซึ้งนะครับ ซอโซ่เป็นพยัญชนะอักษรต่ำ ใส่ไม้เอกแล้วเสียงสูงนะ ซออึงอซึงไม่เอกซึ่ง แล้วพอใส่ไม้โทก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ซออึงอซึงไม่โทซึ้งนะครับ ซาบซึ้ง ต่อไป แถวล่างเหลือเยอะมากเลยครับ คำนี้รื้อฟื้น รื้อฟื้นก็คือพูดถึงเรื่องเก่าที่ผ่านมาแล้วนะครับ รื้อฟื้น ต้องเติมทั้งสองพยางค์เลย พวกเราคิดว่าเติมไม้อะไรครับ เฉลยนะ ข้อนี้มีมูลค่า 5 บาท 5 คะแนนครับ รออือรือ อ๋อ รอเรือกับฟอฟันเป็นพยัญชนะอักษรต่ำ พอใส่ไม้เอกแล้วเสียงสูงลองผันด้วยกันนะ รออือรือ รือไม้เอก รือ รือไม้โทรือ ฟออือนอฟืน ฟืนไม้เอก ฟื้น ฟืนไม้โทฟื้น เติมไม้โททั้งสองพยางค์เลยครับ ทำไมแถวล่างเหลือเยอะตลอดเลย ขอให้ได้แถวล่าง <laughs> ยังไม่ได้แถวล่าง คำนี้แว่นแคว้น แว่นแคว้น แว่นแคว้นแปลว่าพื้นดินเขตแดนนะครับ แว่น เราเคยเห็นคำว่าแว่นตาใช่ไหม วอแอนอแวน แวนไม่เอกแว่นใช่ไหมครับ แต่แคว้นล่ะ เติมไม้อะไร ข้อนี้มีมูลค่า โอ้ ข้อนี้สามารถขอคะแนนจากเพื่อนคนไหนก็ได้ครับ 1 คะแนน วอแอนอแวน แวนไม่เอกแว่น คอวอแอนอแควน แควนไม่เอกแคว่น แควนไม่โทแควนนะครับ แว่นแควน ถ้าใครไม่อยากจำว่ามันเป็นอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ต้องเติมไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา มีวิธีเดียวคือเราจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆ ให้เห็นคำพวกนี้บ่อยๆ แล้วเราก็จะจำได้อัตโนมัติเองเลยครับ เหมือนชื่อของเราอ่ะ ชื่อของใครที่มีวรรณยุกต์เนี่ย แทบจะไม่ต้องสะกดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเขียนบ่อยๆ จำได้อยู่แล้ว ต่อไป โอ้ คำนี้ ก้าวก่าย ก้าวก่าย คือไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ก้าว ก้าวเหมือนเลข9เลยครับ เสียงวรรณยุกต์เดียวกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะ ก้าวตัวนี้แปลว่าแบบก้าวเท้านะครับ กออาวอกาว กาวไม้เอก กาว กาวไม้โท ก้าว แล้วก่ายล่ะครับ กออายอกาย กายไม้เอก ก่าย ใช่ไหม ข้อนี้มูลค่า 10 คะแนน 9 ไม้โท ก่าย ก่าย เสียงต่ำลงนะครับ ไม้เอกนะ ใกล้หมดแล้ว ไปกันต่อเลย ช้อนส้อม ช้อนส้อม ต้องเติมทั้งสองพยางค์เลยครับ ทั้งช้อนแล้วก็ส้อม พวกเราคิดว่าเติมไม้อะไร ครูนิวใบ้ให้ว่าเติมได้เฉพาะไม้เอกกับไม้โท เพราะว่าอะไรทราบไหมครับ ชอช้างเป็นพยัญชนะอักษรต่ำ อักษรต่ำใส่ได้แค่ไม้เอกกับไม้โทนะ แล้วก็สอเสือเป็นพยัญชนะอักษรสูง อักษรสูงก็เหมือนกันใส่ได้แค่ไม้เอกกับไม้โท เฉลย 5 คะแนนนะครับ ชอช้าง ชอช้างเป็นพยัญชนะอักษรต่ำ ใส่ไม้เอกแล้วเสียงสูง ลองผันดูนะ ชออนอชอน ชอนไม้เอกช่อน ชอนไม้โทช้อน นะครับ ต่อไปสอเสือเป็นพยัญชนะอักษรสูง ถ้าใส่ไม้เอกแล้วเสียงมันจะต่ำลง ลองผันดูนะ สออมสอม สอมไม้เอกสอม เห็นไหมครับ เสียงต่ำลง สอมไม้เอกสอม สอมไม้โทซ่อม นะครับ ช้อนส้อม คำนี้ส่องกระจกแล้วรู้สึกยังไงครับ มั่นใจ มั่นใจ คำว่าใจต้องเติมไหม ไม่ต้อง จอไอใจอยู่แล้ว แล้วมั่นล่ะครับ มอม้าเป็นอักษรต่ำ ครูนิวย้ำบ่อยๆ อักษรต่ำใส่ไม้เอกแล้วเสียงเป็นยังไงครับ มันต่ำอยู่แล้วอะพอใส่วรรณยุกต์เข้าไปมันก็จะต้องเป็นไง เสียงสูง เพราะมันต่ำกว่านั้นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับลองผันดู มอะนอมัน มันไม้เอก มั่น ได้แล้วนะ มั่นใจ ใส่ไม้เอก เห็นไหมครับ ถูกต้องได้1คะแนนนะ คำนี้ ต่อไป อ๋อ คำนี้ตั้งแต่ป.1 เลยใช่ไหมครับ กระดึงใช่ไหม เสียงของกระดึง กระดึงเสียงดัง โป๊กเป๊กใช่ไหมครับ โป๊ก ปอปลาเป็นพยัญชนะอักษรกลาง โป๊กเป๊ก พวกเราคิดว่าเติมไม้อะไร ถ้าใครอ่าน หนังสือภาษาพาทีป.1 บ่อยๆเนี่ย จนจำได้เนี่ย แทบจะไม่ต้องคิดเลย เติม ไม้ตรี ใช่ครับ โป๊กเป๊ก ไม้ตรีทั้งสองพยางค์เลย รับไป50คะแนนนะครับ ต่อไป ขมักเขม้น ขมักเขม้น คำนี้ ขออาขะ มออากอมัก ขมัก ขมักได้แล้วไม่ต้องเติม แต่ขม้นล่ะ ขม้นต้องเติมไม้อะไรครับ เฉลย ไม้โทนะครับ ไม้โท <laughs> ขมักเขม้นนะครับ 50คะแนนเลยนะคำนี้ ต่อไป ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว โห คำนี้ก็น่าจะตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็น อักษรสูง อักษรกลาง หรืออักษรต่ำ ตุ๊กตา ตุ๊กตาเติมไม้อะไรครับ ไม้ตรี ใช่ ต่อเต่าเป็นพยัญชนะอักษรกลางนะครับ ตุก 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 คือระดับเสียงที่4ก็คือเสียงตรี ใส่ไม้ตรีได้เลยนะ อักษรกลางเสียงไหนก็ใส่ไม้นั้นได้เลยนะ ต่อไป แถวที่1หมดไปแล้วนะครับ เหลือแถว2กับแถว3แล้วทุกคน <laughs> ขนาดแถว3เหลือเยอะกว่ายังมาออกแถว2อีกเนาะ ดอกไม้ชนิดนี้พวกเรารู้จักไหมครับ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า สังเกตนะ ทั้งคำว่าเฟื่องและคำว่าฟ้ามีฟอฟันเป็นพยัญชนะต้น ฟอฟันครูนิวบอกเลยว่าเป็นพยัญชนะ อักษรต่ำครับ ฟอ อักษรต่ำใส่ไม้เอกแล้วเสียงเป็นยังไงนะต่ำลงหรือเปล่า ไม่ได้เพราะมันต่ำอยู่แล้วพอใส่ไม้เอกมันต้องเสียงเป็นยังไงครับเสียงสูงขึ้นนะลองผันครับฟอเอืองอเฟืองเฟืองไม้เอกเฟื่องสูงขึ้นเลยนะ ได้แล้วนะเฟื่องแต่ทีนี้ฟ้าล่ะฟออาฟาฟาไม้เอกฟ้า ยังไม่ใช่ฟ้าใส่ตัวใหม่ครับฟาไม้โท ฟ้านะครับฟอเอืองอเฟืองเฟืองไม้เอกเฟื่องฟออาฟาฟาไม้โทฟ้าเฟื่องฟ้า20คะแนน ไหนๆดอกไม้แล้วขออีกดอกหนึ่งเลยแล้วกันครับกล้วยไม้กล้วยไม้โอ้สองคำนี้ก็คุณนึกว่าเราน่าจะเคยเห็นบ่อยๆนะจากคำว่ากล้วยแล้วก็คำว่าต้นไม้อย่างเงี้ยครับ ตอบเลยไหม ตอบเลยเนาะ กล้วยก็ไม้โทไม้ก็ไม้โทนะครับ5คะแนน เหลือเฉพาะแถวล่างงั้นเราไม่ต้องสุ่มแล้วเนาะไปทีละคำเลยนะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่อว่าติ๊ดตี่ ติ๊ดตี่ ติดต่อเต่าอีกแล้วครับต่อเต่าเป็นอักษรกลางผันได้ง่ายๆเลยติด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 อยู่ระดับเสียงที่4สามัญเอกโทตรีใช่ไหมครับส่วนตี ตีตออีตีตีไม้เอกตี ได้เลย โอ้100คะแนนเลยนะ ติดไม้ตรีตีไม้เอกนะครับ ต่อไปอันนี้เสียงดังเสียงดังเป็นยังไงครับ อันนี้อ่านว่าจอเยวอเจียวจออาวอเจ้าเสียงดังเจียวจาวหรือเปล่าไม่ใช่เจียวเจ้า เจียวลองผันเจียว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 ที่เราผันแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอักษรกลางนะเราผันอย่างสบายใจได้เลย เจียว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 อยู่ระดับเสียงที่4สามัญเอกโท ตรีเจียวไม้ตรีนะครับเจ้าล่ะ เจ้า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 ระดับเสียงที่4เหมือนกันเสียงตรีดังนั้นทั้งเจียวและเจ้าใส่ไม้ ตรีได้เลยครับ10คะแนนนะ ต่อไปนก2ตัวนี้เป็นเนื้อคู่กันเนื้อคำว่าเนื้อก็น่าจะเห็นบ่อยๆนะมันเป็นอาหารนะเป็นชื่ออาหารนะครับ นอเอือเนื้อเนื้อไม่เอกเนื้อเนื้อไม่โทเนื้อ คออูคูคูไม่เอกคู่ เนื้อคู่ ไม้โทและไม้เอกนะครับ10คะแนนและสุดท้ายคำนี้ครับโอ้คำนี้ทีเด็ดนะทุกคนคำนี้ทีเด็ดพวกเราอ่านคำนี้ว่าอะไร อาหารประเภทนี้ บางคนออกเสียงว่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมบางคนออกเสียงว่าก๋วยเตี๋ยว เฉลย100คะแนนครับคำนี้เขียนได้2แบบนะครับ กออัวยอกวย กวยไม้ตรีกวย ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือกออัวยอกวยกวยไม้จัตวาก๋วย ก๋วยเตี๋ยวคำนี้เขียนได้2แบบนะครับเตี๋ยวเนี่ยไม้จัตวาอยู่แล้วแหละแต่คำแรกอะกวยก๋วยกวยกวยก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับเอาล่ะครบเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเรื่องวรรณยุกต์เนี่ยต้องฝึกบ่อยๆอ่านบ่อยๆเขียนบ่อยๆนะทุกคนไม่ยากเกินความสามารถแน่ๆครับวันนี้ครูนิวสอนภาษาไทยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ